สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูกับโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ น่าแปลกที่ผมพลาดไป แต่ตอนนั้นมันไม่ว่างไงเออตอนนี้ผมว่างแหละ แต่เขาก็ยังเปิดอยู่นะ กับโปรเจกต์ The Witcher Path of Destiny โดยค่าย Go on Board ครับ นี่คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่ ไม่ค่อยมีคนพูดถึง สำหรับแฟนๆ The Witcher นะครับผมรู้สึกว่านี่คือโปรเจกต์ที่ คุณไม่ควรพลาดนะครับ ผมรู้สึกว่ากระแสมันเงียบเงียบทุกคน นี่คือโปรเจกต์เดียวกับผู้พัฒนาเกม The Witcher Old World ที่เรารู้จักกันดีโดย มิสเตอร์ Decker ได้ทำการแปลไทย และตอนนี้ก็ยังไม่ส่งไทยสักทีนะฮะไม่กัดแหละ ก็ The Witcher Path of Destiny นะครับคือโปรเจกต์ใหม่ที่ทาง Go on Board เขาได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีของ Gearlt of Rivia นะครับ อยู่ในช่วงช่วงไทม์ไลน์ของเขาแล้วนะครับ ไม่ใช่ยุคอดีตแล้วนะเล่นได้ หนึ่งถึงห้า คนนะครับ เล่นได้ประมาณ หกสิบ นาที แล้วก็อายุประมาณ สิบสี่ ปีนะครับ โดยตัวโปรเจกต์เองเนี่ยก็เอามาเอา ทำออกมาเอาใจแฟนๆ แบบขั้นสุด ตามสไตล์นะครับ ก็คือ ทำไมไม่เอา gen นี้ไปใส่ใน Old World วะ เออลองพูดอย่างนี้เลยนะทุกคนก็โอเคเข้าใจอยู่ มันเป็นยุค เสื่อมทรามของ Witcher ใช่ไหมแต่ Old World มันเป็นยุครุ่งเรือง เออ ก็โอเคครับ เข้าใจได้นะครับ ซึ่งคอนเทนต์ต่างๆที่ผมไปดูมา นานนะทุกคนนะ ที่มาถ่ายคลิปนี่คืออดีตนะ มันแบบผมดูโปรเจกต์เนี้ยสักพักแล้วก็คือ เกมเนี้ยครับ เราจะเล่นเป็น story จะเป็นเหมือนกับอีกกล่องพวกเนี้ย อีกกล่องพวกเนี้ยเขาจะมีเนื้อเรื่อง ซึ่งก็เหมือนในใน ในซีรีส์ในนิยายที่เราดูดูกัน อย่างเช่นเนี่ยเจ้าหญิงที่ จะแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด ถูกแปลถูกคำสาปสาปให้เป็นสัตว์ประหลาดใช่ไหม ก็จะมีเนี่ย Path of Destiny ก็มีเรื่องเส้นทางที่เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะทุกคน เปลี่ยนว่าจะฆ่าเธอ หรือจะทำให้เธอกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม ซึ่งเราก็จะมีการเนี่ย เอาตัวละครของเราเนี่ยมาเดินในช่อง มันเป็นกึ่งกึ่ง worker placement ที่แบบ อีหยังวะอยู่นะทุกคนดูระบบเกมมันเป็นแบบ อืม ผมเห็นแล้วมันก็ดูแบบอือ เหรออย่างเงี้ย คือเหมือนกับเดินมาลงนี้เอาโทเค็นอันนี้มาใส่อันนี้มาวางอันนี้เพื่อไปทำอันนี้เนี่ยทำกับอีอีเนี่ยมันก็คือกล่องเนี่ยกล่องนี้ที่มันรวมกระดาษอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยมันรวมรวมอีเล่มเนี่ย มาวางอันนี้นะมันก็จะเปลี่ยน story ของมันไปอย่างเงี้ยครับเอาเหอะเอามันมันคงไปได้แหละ แต่อย่างว่านะครับทุกคนด้วยสไตล์ของเกมอ่ะเขาก็มีความเป็นแบบ อ่านเยอะเหมือนเดิม คือมันมันอ่านเยอะแล้วมันมีความแบบว่าเหมือนกับเลือกทาง A กับทาง B อ่ะว่าจะไปในทิศทางไหนด้วยครับ การอ่านการเล่าเนื้อเรื่องมันก็เลยมีความสำคัญอยู่นะ แล้วผมก็รู้สึกว่า เออ อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะพอช่วยมากล่อมเกลาจิตใจของระบบเกมสุดอีหยังวะที่แบบมาเดินลงช่องนี้เพื่อเอานี้แย่งกันได้แค่นี้ มันไม่มีการปะทะ มันไม่มีความ Open World มันไม่มีอะไรเลย ทุกคนมันเป็นแบบ แค่นี้นะฮะก็คือมินิเกมครับในกล่องแต่ละกล่องจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันอย่างเช่นอีกกล่องนี้ก็จะมีเหมือนกับให้เรามาวางโทเค็นตรงพวกนี้เปิดการ์ดอะไรตรงนี้อ่ะผมไม่ค่อยชัวร์นะแต่อันเนี้ยผมดูดู trailer มาคืออีกกล่องเนี้ย ก็คือ ไอพ่อมดไอเจ้าหญิงตกอับเนี่ยเราต้องเลือกข้างเราต้องเลือกข้างเราก็เอาโทเค็นพวกนี้มาส่งให้ว่าจะเลือกข้างไหนอะไรแบบเนี้ยเนื้อเรื่องก็จะเปลี่ยนไปอะไรแบบเนี้ยครับ ไอ้อันเนี้ย ก็จะเหมือนกับว่าเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีเอาเอาพวกอีอีอีโทเค็นพวกเนี้ยมาวางวางให้มันเต็มเป็นไทม์ไลน์ของมันอะไรเงี้ยเพื่อจะได้ไปต่อได้อะไรแบบเนี้ยเออมันก็มีกิมมิคตรงนี้นะครับ กล่องหลักอ่ะได้มาสาม story เออแล้วเนี่ยเราก็มาวางการ์ดอะไรของมันไม่รู้ผมก็แบบไม่รู้เหมือนกันทุกคนผมรู้สึกแบบ เฮ้ย The Witcher Over มันดูมันดูอลังนะ แต่อันนี้มันมันแบบมันเล่นกับเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็น signature ของเขาอ่ะเป็นแบบ เฮ้ย Geralt เวีย เออมัน Ciri เออใช่ไหมมันมันเหมือนกับอะไรวะระบบเกมของมึงเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะนะก็มาด้วยความอลังของ miniature เช่นเคยนะครับเนี่ยเขาก็จะมี miniature เยอะนะครับ มีมีแบบ มีแบบคอนเทนต์เต็มๆน่าจะตัว all in ใช่ป่ะ Gameplay all in นี่นี่นี่มันจะมีโรนินด้วยนะทุกคน ผมน่าไม่แน่ใจว่าอันนี้มั้ง I want it all นี่นี่ with free Geralt on Roach กล่องนี้น่าจะได้ครบหมดนะครับ กล่องหลัก core box ตัวละครเสริมต่างๆ เดี๋ยวเลื่อนลงเราก็เห็นด้วย Wild Hunt อ่า Wild Hunt เนี่ยเราจะเห็นใน Over อยู่แล้ว พวก Elf ซึ่งเนี่ยก็จะมีเนี่ยมีมีตัวละครสี่ตัวไม่เป็นเป็นไทม์ไลน์ของเขาใช่ป่ะแล้วก็มีเล่นเราเล่นได้อะไรแบบเนี้ยครับ เพิ่มกระดานเข้ามาใช่ไหม มี miniature โอ้โห แล้วก็มีเนี่ยมีโทเค็นตัวจับอันนี้ใช่ไหม ก็ดูอลังการดีนะครับ ดูสวยเลยแหละ ดูสวยเลยแหละ อ่ะ ผมไม่รู้ ผมข้ามไปนะฮะ ดูดูแค่มินิก็พอ Legendary Monster อ่ะ เพิ่มกิมมิคในเกมเข้ามานะครับ เนี่ย เห็นไหมทุกคน เอาสัญลักษณ์พวกนี้มาลงวะ นี่ ก็โอเคนะ ผมว่านะ ก็สวยอะสวยตามพื้นเพ แต่ว่าที่เด็ดๆเลยทุกคน เด็ดๆเลยก็คือโรนินครับ The Witcher Path of Destiny Ronin นะครับ ซึ่งก็คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้จะเป็นโปรเจกต์เนี้ยในโปรเจกต์ Kickstarter นะครับ จะมี The Witcher Ronin The Witcher อะไรสักอันที่เป็น Tabletop อาร์ พี จี ที่จะเป็นเหมือนในธีมของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราจะได้ ซึ่งเหมือนกับว่าเขาเขาจะมาชูตรงจุดนั้นแหละ แล้วคราวนี้เขาก็มาทำเป็นบอร์ดเกม ซึ่งมันก็เท่มากๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะรีธีมไปเลยทุกคนเห็นไหม Triss นะ อะไรเนี่ยไอไอร้องเพลงจำไม่ชื่อไม่ได้นี่ Ciri เห็นไหมครับ แล้วก็มีตัวพิเศษตัวนี้ นี่ทุกคน นี่ Gearlt ไหม Gearlt โอ้โหเท่เลยนะครับ เท่เลย Yennefer นี่ Yennefer โอ้โห นี่ Ciri นะฮะ อ๋อแจสเคียเออแจสเคีย Triss อ่า เวสเมียนะครับ แล้วก็ยูกิออนนะ โอ้ ชุดดูงี้มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ เออช่างมันเถอะ ก็มาในธีมญี่ปุ่นจ๋าๆเลย ผมว่าเนี่ยคือคือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจเป็นกล่องหลักกล่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นกล่องหลักนะทุกคนเนี่ย stand alone นะครับ เห็นไหม stand alone แต่พวกนี้ต้องเล่นกับกล่องหลักนะ Gearlt Roach นะครับ ก็ Gearlt บนม้านะครับนี่เท่เชียวนะครับ มีตัวละครของตัวเองด้วยนะครับ acrylic token กับตัว acrylic token ผมขอข้ามพวกนี้ไปแล้วกันนะ พวก acrylic token นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับรวมเสริมทั้งหมดใช่ป่ะ อ่ะแล้วก็มี Companion Miniature Set นะครับ อ๋อ มีโซแทน มิวา เคียร่า เฮ้ย ผม จำได้เล่นเล่นเลยเจอเรื่องแรกเนี่ยจะเจอเคียร่า เคียร่าก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรเวอร์นอน ชานิ แลมเบิร์ต เอสเคล อ่าฮะ มี solo board ให้ด้วยนะครับ มี art book อ่ะหมดแล้วนะครับ มีแล้วก็เฉดนะครับ แล้วก็สั่งโอเวอร์ได้นะครับ แต่โอเวอร์ก็ ก็รอแปลไทยปะ เออ รอแปลไทยปะ อ่ามาดูกล่องหลักกัน คอนเทนต์กล่องหลักนะครับ ที่ได้เนี่ย โอ้ ดู Gearlt นะครับ ดูทำท่าอาด อ่า นี่อาดอะไรจำกันได้ไหม น่าจะอาดผักนะผมว่า นี่เยนนะครับ Ciri แดนดิไลออน เวสเมีย มีห้าตัวหลักเล่นได้ห้าคนนะมีโซโล่มาให้นะครับ มีสามกล่องเนื้อเรื่อง อ่า ตริกา เลเซอร์ อีวิลนะครับ มี miniature มาให้ด้วยนะครับ มีอะไร Edge of the World อ่า ก็มีอะไร มี Stretch Goal Stretch Goal ก็ได้ Triss อ่า ได้อะไรเนี่ย ยาเพน เอ่อรีจิส อ่า แวมไพร์รีจิส แล้วก็อะไรเนี่ยดีสตาอะไรนี้ ไม่รู้อ่ะ ผมเล่นไม่ถึงเจอเขาเลยนะ Each Tale Different โอ้โหหกห้ากล่อง อืม น่าจะห้ามินิเกมครับ ผมแอบหวังนิด ๆ ว่าเขาจะแปลไทยมิสเตอร์เดเกอร์แต่เงียบจัดๆ ผมบอกเลยว่า ไม่น่าจะแปล <laughs> น่าจะแปลทุกคน ไม่น่าจะแปล เงียบมากนะครับ เงียบมาก ๆ เลย The Grain of Truth โอ้ นี่นี่นี่อะไรนะ เหมือน Beauty and the Beast ในเวอร์ชันของของโปแลนด์วะเออเนี่ย Beauty and the Beast แล้วก็มีอะไร Golden Dragon โอ้โห ทุกคนอลังการ อลังการนะครับ Doppler อะไร Doppler Doppelganger Companion Card เอาเนี่ยมี Companion Card เราก็มีมินิเข้ามาอย่างนี้นะฮะ มี Exclusive Content อ่ะก็ Stretch Goal ป่ะ ใช่ไหม เฉพาะบน Gamefound ก็คือมีตัวละครตัวนี้ให้นะครับ มีเลโทนะครับ น่าจะภาคสองนะ เลโทเอามีตัวเดียวตี เออ เอาซะ แล้วก็ monster ที่เราดูไปแล้วนะครับ มีพวก เอ่อนี้อ่าแล้วก็มีอะไรนาฟกาอะไรเนี่ย เรือผีเหรอโลนิน ผมว่าเรือโลนินอ่ะเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนตัวนะ น่าสนใจนะครับ ก็หมดแล้วประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ go on board นะครับ ก็ทำ The Witcher Overworld นะครับ ก็ลองไม่ไม่รู้เหมือนกันทุกคนน่าจะไม่มีแปลไทย ผมรู้สึกมันเงียบเกินไปครับ เงียบเกินไปผมแอบเสียดายนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ควรจะมีแปลไทย จะได้อ่านง่ายๆใช่ไหมแต่ถ้าใครไม่ติดเรื่องภาษาก็ซื้อมาก็ได้ครับ แต่ผมอะรู้สึกว่าผมเสียดายที่คอนเทนต์ของเกมมันดูไม่ถ้าทุกคนไปดู gameplay ผมรู้สึกแบบฮะหรอดูมันค่อยไม่ไม่ค่อยมีอะไรอะทุกคนเหมือนกับวางเอาอันนี้ไปแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนแล้วก็มาวาง แล้วก็ไป story นั้นๆ มันก็ คือเนื้อเกมมันดูไม่ค่อยมีอะไรครับ มันก็เลยแบบหรอวะคือถ้าซื้อก็คือซื้อในเชิงสะสม Gearlt อะทุกคนเออ Witcher อะมันมันผมมองไปเชิงนั้นเลยนะว่า ซื้อก็เพื่อที่จะเอา Gearlt เออเป็นในนิยามนั้นแทนนะครับแบบ เพื่อให้มันมันดูเติมเต็มกับชีวิตอะไรแบบนั้นนะ ตอนนี้ก็เปิดให้เรา Pledge Manager นะครับ มันไม่ใช่โปรเจกต์นะทุกคนเปิด พี เอ็ม แล้วนะครับ คือสั่งได้เลยนะครับ โอ้โหแต่ก็คนสั่งเยอะเติบเหมือนกันนะครับเนี่ยเนี่ยโอ้โหสามหมื่นกว่า backer เจ็ดล้านกว่าไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยเลยไม่ธรรมดานะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับกับ The Witcher Path of Destiny นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ